สวัสดีครับ จากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับจะขอนำเสนอนะครับ ตัวนี้ Volvo นะครับผม ปีเอ่อ เอส สี่สิบ นะครับ สองพันหก ถึง สองพันสิบสาม นะครับ ซี สามสิบ สองพันสี่ ถึง สองพันสิบ นะครับ แล้วก็ เอส สี่สิบ สองพันหก ถึง สองพันสิบสอง ซี สามสิบ สองพันหก ถึง สองพันสิบสาม แล้วก็ ซี เจ็ดสิบ นะครับ สองพันสี่ ถึง สองพันสิบ นะครับ โมเดลประมาณนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ เก้า นิ้วนะครับ ใส่แทนช่องข้างบนนะครับผม ตัวนี้เป็น เจ็ดแปดหกสอง สอง ซี พี ยู แปด core นะครับ แรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ จอ คิว แอล อี ดี นะครับ สั่งเสียงสมบูรณ์ ใช้งานรวดเร็วมากนะ แรมหก นะครับ ซิม สี่จี ได้นะครับ หาไม่จำกัดทั่วไทย ตอบสนองไวนะครับ เสียงไทยสมบูรณ์นะครับผม สวยงามนะครับ ใช้งานง่ายนะฮะ
นี้เป็นรายการทั่วไป
จอทัชลื่นนะครับตัวนี้ Google Map ได้แบ่งสองหน้าจอได้สมบูรณ์นะครับผม ครบถ้วนเลยนะครับ พร้อมระบบ ดี เอส พี Built-in นะฮะ ใส่ซิมการ์ดได้ด้วยนะครับ ใส่ซิมการ์ดได้นะครับ สอง ซี พี ยู นะครับ แปด Core AnTuTu Score สองแสน นะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ไลน์ แอด แอด ไทยคาร์แอนดรอย นะครับ สอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ